หนามคมมากเห็นไหมหนาม สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ามาเก็บ ลูกพรุน สวนบ้านคนอื่น โหแสงแดดเข้าตา นู่นไงเจ้าของบ้าน ใจดีมาก สวนสวยมาก มีน้ำตก มีน้ำตก มีเป็ด หน่อยเป็ดใหญ่นะ สนามหญ้าสวยมาก ดอกไม้ก็งาม สวยไหม แม่ดกมาก ดกเป็น กอเป็นเขาเรียกเป็นจุ่ม เป็นเงา เป็นเงา เป็นงวย โอ้ยเป็นเงา เป็นงวย เป็นเงา เป็นงวย ดกมาก ดกจริงจ้ะ ดกปีนี้เพิ่นว่าบ่ดกปานใดว่าซั่นแต่ว่าแม่ขวัญก็ว่าดกสุดๆมึงดู สุดๆสุดๆสุกบ่ทันได้หมดแต่ว่าก็พอดีค่ะ อร่อย ตอนนี้ก็อร่อยหวาน ดก โพดโพ กำกึกมึกเนี่ยจ้ะ ดกมากจริงๆนะคะ เฮิมๆจ้ะ เปรี้ยวอยู่อันเนี้ย ยังบ่สุกคัก สวยมาก ใหญ่มาก นี่ล่ะ แม่เก็บอะไร ผมเก็บด้วย เก็บด้วย อยู่ใต้ต้นนี่นะคะ เจ้าของบ้านถามเธอเก็บบักครูสแบร์บ่ว่าซั่น เก็บ เก็บ เดี๋ยวฉันไปเก็บว่าซั่นนะ หมากที่คล้ายๆอยู่บ้านแม่ขวัญนะคะ พวกดำๆนี่เขาจะหวานแล้ว อร่อยมาก เสียค่าต้น นะเป็นจุ่มๆอยู่จ้ะ เป็นเงาเป็นเงาเป็นงนเป็นเงานะ สดๆจากต้นปลอดสารจ้ะ ครับเจ้าของบ้านใจดีมาก น่ารักที่สุด โอ้โห Rödvinbär Jättestor ลูกใหญ่มาก Rödvinbär ลูกใหญ่มากค่ะ โอ้โห โอ้โห มาเจ้าเบิง โอ้โห อัญมณี อัญมณีอย่างงาม สวยมากค่ะ เข้ากับแม่ขวัญเป๊ะปัง เป๊ะปังเบอร์ เลือดวีนแบร์ สวยสุด มันก็เปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยวอมหวาน ของคุณ พี่ข้างบ้าน คุณพี่ก็ได้เนาะ หน่วยใหญ่มาก แล้วก็ดกมุเจ้าเบิง ต้องดูข้างล่างนะ ว่าจะเห็นดกดก <laughs> มุเจ้าเบิงพ่วงนี่ มุเจ้าเบิงพ่วงนี่สะกอน โอ้โห ลูกใหญ่โคตรอ่ะ ใหญ่โคตรอ่ะ ดูดูดู ลูกใหญ่มาก ไม่เคยเห็นบ้านไหนลูกใหญ่ขนาดนี้ พอหลังบ้านแม่ขวัญลูกจึ้งหนึ่งอ้อหลังบ้านทางหลังนู้นนะ แบบ นี่นะผลไม้เมืองหนาวหมดยกขึ้นมาเจ้ามุเจ้าสิเห็นว่าแบบอลังสวย เนี่ยคุณยายก็จะถอนหญ้าออกหมดเลย ก่อนหน้าหนาว นั่นก็ปักบอนสม เนี่ยอันนี้อะไร เมื่อกี้เลือดวีนแบร์อันนี้หมักเลือดสวัสดวีนแบร์ หอมหวานกว่าลูกแดง แต่ก็เปรี้ยวอยู่ ปีนี้ไม่ค่อยดกคุณ ปี้ว่าปีนี้ไม่ค่อยดก บิลคอม แน่ครูสแบร์ ดกมากค่ะ ดกมากค่ะ ดกมาก ดกมากกำคึกมึกอยู่นะ เป็นเส้นเป็นสายอยู่นะ ต้นเดียวได้เป็นหาบค่ะ ต้นน้อยๆอุ้มเดียวได้เป็นหาบ หวาน ข้างในหวานแล้วก็เปลือกตรงเปลือกมันจะเปรี้ยว หนามจ้ะ อู้ <laughs> ลีโอ <laughs> Jag hänger honom med min kår. <laughs> Jag ska plocka igen eller? <laughs> Leo, Leo. Ja, de jättemycket. <laughs> De jättemycket. Vet inte vad jag ska göra också. <laughs> Oj, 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 oj. Men de är goda. ดกมาก För att när jag var baksidan ibland jag kloppar honom inte. Jag släpper honom ut sån. Oj, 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 oj. Så. Så gör du så. Mm. Mamma. Släppa mig. <laughs> โอ้ย โอ้ <laughs> หนามคมมากเห็นไหมหนาม เลียว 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 เลียวครับ Kom nej Kom hit เลียว ว้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน